เฮ้ยเอ้ยโอ้ย
เขาเป็นเรื่องของเขาวะ
นั่นน่ะดิพี่
ชีวิตกูป่นปี้แล้วแม่งหาทางออกไม่ได้ โอ้ยเอ้ย
เป็นอะไรของเขาวะ
อ้าว
ไม่มีทางออกแล้วโธ่
เป็นอะไรเป็นอะไรพี่ป๊อปเป็นอะไรก่อนเนี่ยเดินไปเดินมา
มึงกูจะครบรอบกว่า2 ปีกันไอ้น้องออยแล้ว กูยังหาของขวัญวันครบรอบกูไม่ได้เลย และเนี่ยกูเนี่ย คิด กูมีรักแท้แต่กูไม่เคยดูแลได้เลย กดอันดูตรงไหนมีทางใดไหมให้กูแก้ตัว
โอ้โห
ภาพจำยังชัดเจน
โอ้ย
เหมือนเดิมไม่ต่างเลย
กูว่าไม่ห้ามเดี๋ยวมีสลักจิตแน่ๆ คุยตรงนี้หาของครบรอบ2 ปี
เดี๋ยวช่วยกัน
ไม่ได้ยากเลย
ทำไมอ่ะ
ออยใช่ไหม ก็ต้องคิดก่อนว่าเขาชอบอะไร
น้องออย
ใช่
เขาเป็นคนชอบกระเป๋ามาก
ผมว่าอย่าไปซื้อกระเป๋าให้เขาดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่เขาใช้อยู่สีฟ้าฟ้าสะพายสะพายตรงเนี้ยเขาชอบอยู่แล้ว
อ้าว
ใบโปรด
รู้ได้ไงเนี่ย
ก็เคยเห็น
เอ้ย เขาชอบเป้ เป้สีเขียวไง ที่เขาสะพายบ่อยๆจำได้ไหม
รู้จริง
ใช่เขาชอบสะพายเป้ดังนั้นกระเป๋าแบบนี้ไม่ดีเอาเป็นเป้ดีกว่า
เพื่อนรัก ติดตาม
ไม่ผมว่าเขาชอบไอ้กระเป๋าเขียวๆเขาชอบใส่ไปเดินจตุจักรตอนเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว
ไม่เขาชอบแบบว่าสะพายของได้ของเยอะๆเก็บของได้เยอะๆกูเห็นเขาใส่เป้ตลอดนะ
เขาชอบแบบคล่องตัวเล็กๆเสาร์อาทิตย์เขาใส่สีเขียวกระเป๋านี้
เดี๋ยวนะ ตอนนี้พวกมึงรู้ดีกว่ากูแล้ว ไม่เอาละกูไม่ซื้อกระเป๋าละ ชวนไปกินอาหารดินเนอร์
ดินเนอร์เหรอ
เฮ้ยเพื่อนมีทางออกให้ผมไหม
ออยเขาชอบกินอาหารญี่ปุ่นนี่ เขาชอบอาหารญี่ปุ่นแบบพวกซูชิโอมากาเสะนี่เขากินโอ้โหกินเรียบเลย2 คอร์สเหมาต่อกัน
ไอ้บ้าเขาชอบกินสลัดกินแต่สลัดอย่างเดียวเขาชอบกินผักเขารักษาสุขภาพชีวจิตเลยเพราะนั้นผักล้วนๆกูนึกว่ากระรอกกินขนาดนั้นน่ะผักใหญ่เลย
เดี๋ยวนะ ไปกับมึงด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปก็ดูรวมๆอะว่าแบบมันกินแต่ผักกินแต่ผักโอ้ไม่เคย
เขาชอบกินปลาดิบเขาชอบกินซูชิปลาดิบ
ปลาดิบมันอ้วนนะกิน
โรยโชยุวาซาบินิดนึงผมจำได้กินแล้วพริ้มเลยมีความสุขมาก
ไม่เขาชอบกินผักเชื่อดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูประมวลแป๊บนึงเริ่มปวดหัวแล้วโอ้โหปวดจี๊ดขึ้นข้างเดียวไอสัตว์เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เอาละ ไม่ไปดินเนอร์ละ พาไปเที่ยวดีกว่าขอสถานที่ธรรมชาติ
ออยชอบไปเที่ยวหัวหิน บรรยากาศน้ำทะเลเขาชอบแบบนี้เขาบอกว่าชอบไว้แบบหัวหินชอบใส่บิกินี่ลงไปในน้ำผมจำได้
ไม่จริงเขาชอบเที่ยวเขาใหญ่เขาชอบอากาศดีๆอากาศหนาวๆอากาศเย็นเขาชอบมาก
หัวหินเขาชอบผมจำได้เขาชอบทะเล
ไม่จริงเขาชอบเขาใหญ่ก็ล่าสุดนอนเนี่ยนอนที่เตียงเนี่ยพอบอกอากาศเย็นปุ๊บโอ้โหแก้ผ้าทั้งตัวเลยบอกชอบมากแล้วลุกขึ้นมาเต้นด้วยนะเต้นนี่
ย
นี่
ท่าเดียวกันเลย
อ้าวใช่เห็นไหม
ท่านี้เลยใช่ไหมยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เออเขาชอบเต้นท่านี้มากแล้วที่สำคัญนะ เขามีปานตรงหลัง
เหนือเนินขึ้นมานิดนึง
แล้วตรงปานเนี่ยสักผีเสื้อทับลงไปด้วย
ไอ้สัสชัดละ
ใช่ไหม
ชัดละ
เห็นไหมกูบอกแล้วเออ
ชัดละ ชัดละพวกมึงเนี่ยชัดละ
อะไรอ่ะ
ชู้กับเมียกูใช่ไหมไอ้เหี้ย
เอา
มึงไอ้เหี้ยเพื่อนรัก
ไอ้เหี้ยออยเดียวกันเหรอ